สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ ครัวมทหนึ่งพามาทานข้าวกะเพราค่ะ เป็นร้านกะเพราร้านลับเลย
อืม
ดูบรรยากาศรอบๆนี่คือแบบในร่องสวนเลยนะคะ
นอกจากกะเพราก็มีอีกหลายเมนูนะ
ใช่ใช
อ่า
่
ร้านเนี่ยจะอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
ใช่ค่ะ
แต่บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างจังหวัด
ใช่
อ่า อยู่แถวไหน
อยู่พุทธบูชา สามสิบเก้า ค่ะ แยกสามนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ ติ๊กแนะนำนะคะ ให้โทรมาจองก่อนนะคะ หรือว่าติดต่อเข้าไปใน inbox เพจนะคะ
อ่า
ข้าวบ้านแม่
อ่าฮะ
ถ้าไม่อย่างนั้นถ้า walk in มาเฉยๆ ไม่ได้กินนะคะ ที่นี่ต้องจองเท่านั้น
อ่าฮะวันนี้เราเองก็จองมาแล้วสั่งเมนูมาแล้ว
นะคะ ใช่ ใช่
นะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันที่โต๊ะนะครับ ว่าวันนี้เราสั่งอะไรมาให้เพื่อนๆดูกันบ้าง
ใช่ ร้านนี้เขาว่าเด็ดคืออาหารทะเลค่ะ
โอเค ไป้าย
นี่วันนี้นะคะของติ๊กนะ นี่ ติ๊กสั่งปลาหมึกผัดกะปิค่ะ ปลาหมึกชิ้นใหญ่มาก นี่ปลาหมึกชิ้นใหญ่มาก อืม อืมกะปิหอม เค็มน้อยๆ หวานหน่อยๆละมุนมาก อืมไม่เค็ม
ไป กินนะ
ส่วนของพี่เอ๋สั่งกะเพรา
รวม
กับกะเพรารวมมิตรทะเลนะคะ ก็จะมีกั้งกุ้งหอยเชลล์แล้วก็ปลาหมึกอืม
อืมดูนี่ดูนี่
อืม
อืม ดีงาม
อืมอร่อยค่ะ อาหารที่นี่นะคะ ถ้าสมมติว่าสั่งเป็นข้าวราดเนี่ย ที่เนี่ยเขาจะมีไข่ดาวให้ฟรี
จานนี้เท่าไหร่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอันนี้ก็ร้อยห้าสิบ นะคะ
ร้อยห้าสิบบาท แถมไข่ดาวนะ
ใช่ แต่ของเขาคุณภาพนะคะ อ่ะเดี๋ยวติ๊กชิมอันนี้
ดูปลาหมึก
อันนี้คือ เนื้อปูไข่ ผัดพริกเกลือ นี่ไข่ปูเน้น
เป็นเนื้อปูบวกไข่ปู
ๆอืม
อืม
ไข่ปูเน้นๆมาก อืม อร่อย
คั่วแห้งรสชาติเป็นไง
แห้งมาก เผ็ดกำลังดี อร่อยเลย
ต่อไปเมนู
กั้งทอดกระเทียม อืม
อืม
เป็น
แต่แต่ดูนะของเขามัน มันไม่ใช่แบบว่า ทอดกระเทียมอย่างเดียวนะเขามีพวกพริก
คั่วพริกเกลือ
เออ ด้วย
เออมันเป็นคั่วพริกเกลือ
อืม
อืม
เป็นไง
กั้งอร่อยสด อาหารทะเลเขาอร่อยมาก
ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะ
สดชิ้นใหญ่ตัวใหญ่แล้วก็มีอีกอย่างที่เราสั่งมาก็คือต้มยำทะเลรวมน้ำใส <coughs> ดูปลาหมึก
มีปลา
ใช่แล้วก็ ปลา กุ้ง
ปลาหมึก ใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่กว่าช้อนอีกอะ
ใหญ่กว่าช้อนอีกนะปลาหมึก แล้วกั้งเนี่ยดีงามมากกั้งเนี่ยนะ
เนาะระยะสำลัก
แล้วก็มีหอยเชลล์ ลองยำ
<coughs> เผ็ด โดนพริกเข้าไปแล้วมันเผ็ดสำลัก
ลองชิมนะครับ ลองชิมเนาะ ต้มยำน้ำใส
เป็นไงคะ
โอ้ เปรี้ยวนำแล้วก็ เผ็ดไม่มากพริกกำลังดีอ่ะพริกลองชิมน้ำดู
อืมพริกยังเผ็ดแต่อันนี้อยู่เลยตะกี้โดนพริกเข้าไป
ลองดูครับ
อืมน้ำใส
ดีไหมกำลังดีนะไม่เผ็ดไม่
กำลังซดกำลังซด
เปรี้ยวนำ อันนี้ขอ
อ่ะ
ชิมกั้งอีกทีหนึ่งกั้ง เดี๋ยวกั้งนี้นะแล้วก็นี่กระเทียมนะเอ้ยไม่ใช่กะเพรากะเพราเนี่ยเขาปลูกอยู่ข้างบ้านเขานะ ตามในเพจที่เขาบอกอ่ะ
ใช่
อืม
อืม
อืม ผมว่า ไม่ได้เผ็ดมากนะ
ใช่ กลางๆแล้วก็มาเติมพริกน้ำปลา ก็คือตามอย่างที่ร้านเขาบอกคือมีข้าวบ้านแม่ ก็จะเป็นรสชาติแบบเหมือนในบ้านรสชาติกลางๆนะคะแต่ว่าคุณภาพของดีเลิศ
อืม พวกเครื่องดื่มเขาก็มีนะ
ใช่ใช่
ก็มีเหมือนเป็นบูธน้องมาขายก็
ใช่
สั่งมาส่งปุ๊บก็จ่ายต่างหากแยกจ่ายกัน
แต่ย้ำนะคะร้านนี้ ต้องโทรมาจองไม่จอง walk in มาไม่ได้กินแน่นอน
ตอนที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็มี walk in เข้ามาสองสามเจ้านะทางร้านเขาก็รับไม่ได้จริงๆ
ใช่
นะ
เพราะว่าเขาทำกันเองในบ้าน ทำเอง ล้างเองเก็บเองเสิร์ฟกันเอง ดังนั้นก็เอ่ออาหารถามว่าอาหารช้าไหมเรา
ต้องจอง ไม่ช้านะ
เรานัดไว้เที่ยง ก็ทยอยเขาจะทำทีละโต๊ะ จนครบ ตามคิว แต่ต้องรอนิดนึงนะคะ แต่ก็ออกมาเรื่อย
อืม อิ่มแล้ว
ๆใช่
อิ่ม
อิ่มมากแล้วก็เอ่อ อาหารรสชาติกลางๆถ้าใครชอบทานแบบรสเผ็ดร้อนเผ็ดเค็มอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ
รสชาติ อ่า อาจจะยังไม่โดนมาก
ใช่เพราะว่าเขาจะเป็นอาหารแบบรสบ้านเลยเออ
อืม อ่ากลางๆแต่ต้องบอกว่าวัตถุดิบดีมากสดใหม่
เขาดีดีอาหารทะเลสดทุกอย่าง
อ่าฮะที่คุยกันเมื่อกี้เนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าของมาไม่ทันน่ะเดี๋ยวต้องขับรถไปเอาเองที่ประจวบอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่เขาจะไปปราณบุรีของเขาจะส่งตรงพวกกั้งพวกเอ่ออาหารทะเลทั้งหมดเขาจะส่งมาจากปราณบุรี
อ่า อ่าอาหารสดทุกอย่าง
นะคะ ใช่
แนะนำเลยมาได้เลยนะครับตามที่อยู่แผนที่เบอร์โทรที่ต้องโทรมานัดก่อนตามที่เราขึ้นไว้ให้นะครับ
ใช่ค่ะ โอเคงั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วครั้งหน้าจะพาไปร้านไหน
ที่ไหนติดตามเราด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย